คำเตือน คลิปนี้ไม่มีอะไรเตือนเพราะไม่รู้เอาไว้ไล่มาเตือนใกล้เล่ก็เล่ใกล้อีไม่เล่ก็ต้องเล่เล่แล้วไปเรียกเพื่อนมาเล่กัน เล่ตานะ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  เล่แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันนะจ๊ะ
สวัสดีนะครับ วันนี้อ้าว วันนี้เลิกงามยามดีนะครับเลิกงามยามดี อ่าแทมมะรินว่าง ว่างแล้วก็จะจัดเลี้ยงปีใหม่กัน วันนี้ก็มีการจับของขวัญกัน กิจกรรมก็งบหนึ่งร้อยบาท ห้ามขาดแต่เกินได้นิดๆหน่อยๆแต่ห้ามเกินเยอะนะ ก็เขาสั่งมาแบบว่า เกินได้นิดๆหน่อยๆห้ามเกินเยอะแล้วก็ต้องจับแบบว่า ตามตัวอักษรพยัญชนะขึ้นต้นของชื่อตัวเอง อย่างเช่นของผมน้องอา ออ่างใช่ไหมผมก็ต้องไปหาซื้อมาหกหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท ที่ขึ้นชื่อว่า อ่างอ่า ผมก็เครียดอยู่นะไม่รู้จะไปซื้ออะไรอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาซื้อของขวัญก่อนก็อนุญาตขับรถกลับ ไม่นานไม่นานเดี๋ยวมาดูกันว่าของผมเป็นของอะไรอะไรอะไร โอเคครับขับรถก่อน โอเคครับ ผมได้มาแล้วผมผมขึ้นต้นด้วยออ่างแอปเปิลก็น่าจะได้ใช่ไหมครับ
Okay.
ได้มาแล้วของผมเป็นแอปเปิลอ่าโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องซ้อมดนตรีหรือที่บ้านพี่นินครับเดี๋ยวไปเจอกันจะไปเล่นว่าเคยไฟได้กันไหมแต่เขาน่าจะไม่บอกมันผมหรอกแต่เดี๋ยวผมไปถึงก็น่าจะห้าฟองห้อนสักนิดสักหน่อยเผื่อเป็นการเซอร์ไพรส์โอเคครับขับรถเหมือนเดิมก็อนุญาตขับรถลาวเดี๋ยวเจอกันห้องซ้อมครับ สวัสดีจ้าเดี๋ยวมาแล้ว
ว้ามาถึงวงกลมรถมาเลยเอาใกล้แต่บ้านนี่ สวัสดีครับ
ตาเบิร์ดจ้า พี่หลวงกล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าภาพกับเจ้าภาพเจ้าภาพคนนี้เจ้าภาพ เล็กไหมครับ นี่บอกว่าก็จัดกันเล็กๆน้อยๆทุกคนเล่ดังนี่ไม่รู้เบอร์ได้ไหมนะแต่ว่าผมอ่านไปก่อนเขาบอกว่าเขาเลี้ยงกันเล็กๆน้อยๆกับทุกคนเล่นะเนี่ย จังหวะนี่เธอมา มีโตเลยเรียบร้อยนู่นเลยนะ มาเล่นะครับมาเล่ <laughs> พี่โจ มาไม่พอกับ
มาแล้วแต่กันแน่กัน
เมียกับเกยยาพอบ้านนะครับพี่โจโรดนะครับ ผู้หญิงคนได้ยาพอบ้านครับจากการอะไรนี่กำลังกำลังแววนู่นเลยนะ เพราะว่ายังทันไร
โอ้แมน
เดี๋ยว ดับก้อนก่อนนะครับเดี๋ยว รอว่าทีมานคนไหนจะมาถึงเป็นไล่ต่อไป ไล่ต่อไปมาแล้วครับ ได้ได้มาของวัน
นี่
กล้องเตือนเลยโดเด็กใช่ไหม
มัน
โดเด็ก
ได้ไอ้นู่นไปแล้วนี่ดีแม็กมันเติบได้มาได้
ไอ้นั่นหลด
เอาเหลือตัวเด็กไม่ดีแม็ก
เดี๋ยวจนช่วยหลดก็ว่าช่วยหอบลอยงามเกินอย่าบอกนะแต่ว่านะอย่าบอกนะ โอ้ย นักแก่เดียวก็ไงไม่รวยเลย โอเคโอเคอย่ามาเล่
เรียบร้อยมองไหม
คนต่อไปใกล้มากนะครับตอนนี้ก็วันได้สองชิ้นแล้วอยากจะบอกให้นะครับ ชิ้นเติบนี่คือของผมชิ้นใหญ่นี้ก็พี่โจ ของพี่โจ สามชิ้นแล้วตอนนี้ สมาชิกที่ในวงเราเราสิบสองสิบสามคนตอนนี้มาสามคนเลย <laughs> โอเค ทำอะไรกินนะมั้งไม่รู้เนี่ยอะไรนี่พี่โจ โอ้เขาทำอะไรโอ้ก๋วยจั๊บ โอ้ลูกเส้น อันนี้อะไรอ่ะ
ได้ก็ต้ม
ข้าวต้มข้าวต้ม
ได้ตัว
เขาเรียกว่าโจ๊กนะจ๊ะไม่ใช่ข้าวต้ม โอเค มาแล้วจ้า คุณนุ่นอะไรของเดิน
ฮะ
อะไรของเดิน
มีบอก
ของเดินหนอนนุ่อะไร
แล้วก็งินเหมือนกัน
หนอนนุ่ เฮ้ยเฮ้ย เบานี่แต่ว่าก็โอเคก็มีเจมอะไรของเดิน
แหลกก็แบบ
นักนักจริงนักจริงอะไรพี่เจมจอจานใส่เลยของเดิน
ไม่ไล่มา
เบาจังแต่ว่า
ไม่ไล่มา
จิงจอก ไม่จิงจอก ตอนนี้ของขวัญของขวัญมาเยอะแล้วนะครับหลายชิ้นแล้ว นี่ก็ไงตุน
มัน
ต่อเตา
อย่ายกเลยเตะแต่เดี๋ยว
อ้างโลไหมเตาไหม นกกันนี้ยกกันนี้ครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราที่มามาเพิ่มเติม อ่าชุดตามมาเมีย อันนี้ก็ตามอะไรกันนะ ว้าว นี่มือมัก มือหมักนะครับ
เหมือนเรียกยังยังก็ยัง
หมูนี่จะเข้มเป็นพิเศษใช่ไหมใช่ไหมปะ
มา
มันเนี่ยเขาเลยพี่ตัว
เรื่องเรือมาเลยอ๋อนี่
เข้มกี่มือนี่
นี่ถ้ามันกินเลยอ่ะ
ตอนนี้คนใส่ไฟ คนใส่ไฟนะครับ
จอบแรกไว้คนนี้
พี่เจมส์ครับ
จอบแรกไว้
นี่ไงคนนี้จอบใส่ไฟ ยังเมนูแรกมั้งวันนี้ไม่รู้ ที่รู้แล้วคือหมูย่าง
ไม่ใช่หมูย่าง หมูย่าง
อะไรนะ
กับนมหมูย่าง
ขอหมูย่างกับนมหมูย่าง ป่านนี้ยังมากกันยังไม่ครบปีนะจ๊ะ จะซ่องตุ่มเลย ลืมหม้อวันนี้เราอยากกุ้งกัน พี่โจนี่แกทำทุกหน้าที่เลยนะครับ พี่โจทำทุกหน้าที่เลย
กับเต้า
ก็กินเยอะแยะรอสมาชิกมาครบกับเดี๋ยวน่าจะเล่าๆไม่เกินเที่ยงคืนได้จับกับห้องฟัน ตาเล่เลย
นี่ไปไม่ได้ที่ลง
กับกาวซุกเหลียวนะจ๊ะ
อย่ายังนี่เนี่ยเวลานี่
ออเดอร์ครับออเดอร์มาครบแล้วนะจ๊ะตอนนี้
ไม่กลบเรื่อยยิ้ม
เออก็ยิ้มอยู่คนเดียว ยังไง
ยิ้มว่าต่อเจ้าด้วยหนู
โต ไม่เด็ดใจนะ
โอ้ยยิ้มมาแล้ว
มึงจะได้ที่เราใกล้หน่อยนั่งต้องไปยับอยู่เลย
ไปก็เออเนี่ย
ยิ้มมาแล้วยิ้มมาแล้ว
น้องตัวได้ไหนก็แจ๊บ
อันเดี๋ยวเลยแล้วมึงมาหนึ่งไปทั้งมันหมด
ไปได้ไปได้เลย
ก็จับเป็นโมแล้วว่ายิ้มมา ยิ้มมาล่ำเพื่อนครับเป็นโอ้ไม่ยังมีบิวเลยนะ
คนนั้นนั่งเป็นรถเลย
บิวบิวล่างเพื่อนเลย
ตกจริงไหม ตกจริงเดียวเนี่ยไม่ใช่ตกเล่นเก็บมานี่คนที่
มันตกจริงอ่ะ มันตกจริงอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเกี่ยวข้องก่อนนะเดี๋ยวตัดปลาไปทีจับข้องควันเลยมันตกเดี๋ยวไปช่วยเขาก่อน พิธีเพื่อนนั่นมาแล้วครับประธานในพิธีเจ้าบ้านแหละ
ครับ
หยิบจะลากเป็นระบบ เอ ไอ นะครับ ปัตตาหน้าเว้ยระบบ เอ ไอ นะไม่มีการหยิบกันกับมือนะ
ที่เก้าที่เก้าลืมจับกองวัดนะครับแต่ที่จะเป็น
อ่าระบบเอ
ระบบ
ไอ
ไฮเทคทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
อ่าระบบ เอ ไอ ระบบ เอ ไอ
ก็แบบว่าก็ว่า
ทีเล็กก็รัก
โจนี่โจนี่ อ่านะครับ
ประมาณสามทุ่มสามทุ่ม มาดูกันครับว่าใครจะเป็นคนแรก
เริ่มจับกองวัดโดยนะครับ
วมนิ้วตั้ง
ใครคนเล็ก
อ่าผิวนะครับผิวอ่า
อ่าคนเล็กคนเล็ก
แล้วไม่ไม่มุนเลย
มาแล้ว
มาไปเลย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 
ขอตรงนู้นนะไปขอตรงนู้นนะไป
อ๋อไปเลย
อ่า
ได้ก็เก่งดิกู
ต่อไปร่วม จับกองวัดนะครับ อ่าเตะเลยลงเตะเลย
น้องเล็กแกจะได้ก็ใครนะ
อ่าร่วมจับกองวัดนะครับมา ร่วมใส่กล้อง โอ้ย
ว้า ว
อ้าวไปดูมาเลย
ได้ก็พี่โดครับ
ได้ดีไม่แค่กูเดี๋ยวดีไม่
ไปดู
ดีแม็กดีแม็
มาเลยมา
พี่โด
กดีแม็ก
เลย
อยู่ไหน
อ่าอยู่ใจ
พี่เอ๋วได้ของพี่โดกนะครับ
กล้องควันเป็นกล้องพี่โดครับพี่โดครับมอบมอบ
ได้หัวรถได้หัวรถ
ซึ่งมึงอะไรของกู
เอามอบกล้องควัน มอบมอบ
ได้ดีเมกอย่างนี้
ได้กล้องรอได้
อยากหลวงก็ไปโดกไปได้เลย
จบเลยไม่วันไร
อ่า
อ่า
เอา
เอาใต้ก่อนอะไร
แกะเลยแกะเลย
ไม่ใต้ใต้ใต้
หนักหนักหนัก เอาแกะแกะแกะ
โอ้ยดี ดีโด
มันลุกลุกอยู่
แกเลยแกเลย
ผมว่าดีโด้แต่ว่า
โอ้มาผมคนเลยผมคนเลย
เอาแกะเลยแกะเลยแกะเลย
สวัสดีโด
กติกาก็คือว่าแกะเลยนะจ๊ะ
สวัสดีโดกูบอกกันดิกติกาคือใครได้แกเลยนะครับ
คือบางคน อ่านะครับ
เจนซี่ไม่ร้องเจอ
ป้าก็โดนตั้งหุ่นโดนจื้อ
กี่ตีกี่ตีไอ้ลูกอะไร
ทุ่งยางออนไลน์
อ๋อ
ดาวนี่ถูกต้องครับ
อ่าดาวนี่ดาวนี่อ่าโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมตบมือตบมือโอเคโอเค
อ่านะครับ
โอเคต่อไปเอา
เอาเก็บไปก็ไว้ครับอ่าพี่โลกจะเป็นจับกล้องวันต่อนะครับ
อ่า
ขอตรงกลางเลยขอตรงกลาง
ไปดกมุนกับไปดกมุน
ได้ก็ไอ้โจไอ้โจได้จอบมา
เดี๋ยวตึงเดี๋ยวดาวเป็นพี่โลกได้กล้องไปอยู่กับมุ่นไหมใช่ไหมโอเค
เฮ้ย
โอเค
ไอเป็ดเปียกเลยพอหมดแล้วกัน
ได้กล้องได้กล้องหนองตูนเออ
น้องตู นน้องตูนมาก่อนครับ
ตียิบเลยเราวงไม่ได้จืเนี่ยเราวงเราวงเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง ได้ของน้องตูนอ่า นี่ไง
เราได้ก็น้องตูนโอ้ยรวยครับ
โอ้ตูนจังเลยนี่ ง่ายจังนี่
ไอ้ไร ต่อเตาไอ้ไรต่อเตา
แต่ต่อเตานะครับอันนี้
ตุ๊กตา เอ้ยตุ๊กตาไม่ต้องแกตุ๊กตาตุ๊กตา
เอาเลยอ่าโอเค
อ๋อรู้แล้วอะไรนะ
น้องตูนจะเป็นคนจับของนะครับ
ตุ๊กตาอ่าตุ๊กตานะอ่าโอเคโอเค
เอาตั้งไว้ก็จับเรา
ตั้นโลยแกได้ตวงเติมก็นั่นแหละเนี่ยนะคุมจังตัน โอเคต่อไปน้องตูน
ตูนจะเป็นคนจับของขวัญต่อนะครับ
ต่อไปน้องตูนจะได้ของใคร
น้องตูนได้ก
ปีปีปีวะ
็ ทีมงานน้องเกี้ยวครับเอาไปเลยครับลุง
ได้ก็บิวจริง
อ่า
นี่ ได้ก็บิว เฮ้ยได้ก็บิว
มาก็อยู่บ้านเรียกว่าอยู่บ้านแม่ยังน้องซีอิ๊วอ่
มามาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวได้ของ
ะ
เดี๋ยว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 มันไม่ใหญ่แล้วมัน
บิว เออ
เอาไว้หนึ่งหยิบเอาไว้หนึ่ง
อ๋อ
เอออ๋อ
มาจากคุณ
หยิบเอาไว้หนึ่ง
เออใต้คลิปไปกันเพื่อโต๊ะแกมาล็อกไปเลย
อ๋อลอ ลอตเตอรี่นะเหล็กไรเหล็กไร
อ่า
เล่วันตีก่อน
เหล็กนี่นะครับเหล็กนี่นะครับอ่าโอเค ตูน
อยู่บ้านนี่
แกดิ
สี
แกดิ
ก็อยากแกอิ้วนะครับเจอน้องสีอิ้วอยู่บ้าน
แกก่อน แกก่อนได้เลย ได้เลยนะ
สีซึ่งไก่ม้วนต่อ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
รอรอ
นี่ดับปีบัตหลอดแล้วแล้วไม่ซื้อหลอดแล้ว
ปั้นตั้งปั้นเลย
จ่ายหลอดหลอดแล้ว โอเคพี่เกตมุนเลยนะครับ ได้ของ เออได้ของพี่แป๊ม
อ่าเป็นไงก็เป็นเจ้าครับเป็นเจ้าอ่ะอ่านกองวัน
ได้ของพี่แปมอ่า นู้นอยู่นู้น ได้ของพี่แปมมือมิกกับ
อ่านะครับขอบคุณครับเปรมอ่าครับผม
อ่า ไหนไหนของท่าน
ผีมีใจรางวัลพิเศษนะครับผมก็รับไปเลยนะครับ
เอ๊ะว่าจำไม่ได้นี่
จำไม่ได้ก็เอง
โอ้นักจัง
โอ้ยนักนัก
เดี๋ยว
โอ้ยร้อยมา
แต่โค้ดอันนี้
ได้พ้นนะเอ
อ่า
อ
ร้อยมา
แกเลยไหมแกเลยไหม
ขอบล้านะครับ
นี่กันเลย
อุ้ยสามีช่วยแก
ไม่รู้ช่วยแก้ว่าแต่งกุ้ง
โอเคโลโลแกโลแกโลแกโล
เดินเลย เฮ้ยอ่านก่อนดิ
อะไรอ่านก่อนไม่ใช่
ปิด
ปิดโต๊ะ
ได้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 
ปอป้า
โลโลย่อย่อ
อ๋อนี่อ๋ออ๋อปีแป๊บปอป้าปินโต
เออจะได้จะได้จะได้
เออโอเคโอเค
โอเค
ได้นะได้นะโอเคโอเค
เอาแป๊บเราจะเป็นคนกดต่อนะครับใช่ไหม
ตอนนี้
แป๊บเราจะเป็นคนกดต่อนะครับ
แป๊บเปล่ากดโต๊ะครับ อ่ามุดแล้วมุดแล้ว
แป๊บเราเป็นคนจับรางวัลไปจับกล้องวันนะครับ เราได้กล้องยิง
ได้กล้องผมเอง
นะครับ
ไหนอ่ะ
ได้กล้องผมเองอ่ะเอาตื้อ นี่
นี่
นี่ไม่รู้เลย
ตามนี้เลยมั้ง
มันลอยมันต้องซื้อจะที่เลย
ไม่ไม่ลอยเองผมได้ขนาดนี้เลยนะผมบอกนะ
แป๊บเราได้กล้องยิงหานะครับ
เปิดเปิด
ลอย
กระดาษมานี่หมด
ลอยผมได้ขนาดนี้นะก็ผมกลุ่มนะจะบอกไง เดี๋ยวล่างมันผมเอารอบนะ
ไม่เลยเจ๊มาเจ๊มา
หลังเจ๊เลยโอ้
แต่เจ๊กันปล่อยในปีนเลยครับ
ก็กินได้ก็มันเฮ้ยมาตั้งลอยหยิบต้องบาท
ขอบคุณแม่ครัวด้วยครับ
เฮ้ แอปเปิ้ล
เย้
ได้ไปทางเติม
แอปเปิ้ลอ๋ออ่างนะครับต่างได้แอปเปิ้ล
อ๋อแอปเปิลโอเคนะถูกต้องนะโอเคกติกาถูกต้อง
อ่าน้องอาจะเป็นคนจับของขวัญต่อนะครับ
กองกองเอารับไปเดี๋ยว
ไหนเจ๊
กองเอารับไปเจ๊
นี่ได้กูไม่อยาก
โอเคโอเค ก็ตรงนี้ใช่ไหม ปุ๊บ ได้กองก้อยว่า ได้ของก้อยเออไปเลยไปอานนท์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 
อ่า อะไรก็อานนท์นะครับ
แอปเปิ้ลเหมือนกัน
ได้ก็พี่นนท์
ได้แอปเปิ้ลทีละเดียวอะไรบอกว่าอาไปเดินทั้งอานนท์ไปเดินต่อนะครับ
พี่นนท์จะได้ไหม
โอเคโอ้รับ
โอเค ขอบคุณครับ โอเคเลยแกเลยแกเลยโอเคแกดิแกดิ
มาแค่นี้มาแค่นี้โอเคตัวตัวนี้จบ
เราเนี่ยผมมีได้เลยนะ ฟังเลยบอกมา บอกมาเต็มใจเลย
หนักอ่ะ
จริงจัง
เออ
หน้าครับหนอนู
นู่นนู่น
ไม่ได้นะต้องต้องรับนะต้องรับนะ
แล้วมันเจอนุ่นนะ เดี๋ยว เจอเล่นเจอนุ่นนะ
อ่านนท์ไหม
อ๋อนุ่นอ๋อนุ่นหนักอ่ะ
เห็นว่าเจอแล้วนั่นเจอจริง
อ๋ออ่านนท์คือเจอจริงแก
อานนท์ อ๋อนนท์นนท์นะครับได้เจอเล่นก็ได้อ๋อนนท์
หนักอ่ะ
หนักอ่ะ
อ่า
หนักนะ
อ่าโอเคนาฬิกาขอบคุณครับ
เก้มาตั้งรถไปจับตัวเรา
อ่า
โอเคโอเค
ชอนจะไปมาได้เลย ได้กับพี่
นี่ว่านี่
อ่าได้ของเนวา
พี่อนุได้ของน้อง
อันไหนครับ
เอานี่ว่าเอาของมาได้พี่นนท์เร็วมา
เอาได้พี่กิ๊กจำได้พี่กิ๊กจำได้
อันไหนไปเก็บก็ไง
อันที่ชมพู่
นี่เหรอ
แกไปแกไป
อ่านี่ว่าอันนี้ว่ามา เอาว่าจะเป็นคนจบคนที่จะมันมุ่นแล้วนะ
เนยอ่ะ
ไม่ กูไม่อยากได้กูไม่อยากได้ก็ไอ้บิ๊ก
อะไรไปพี่ตรงนี้
ไม่กูไม่กอดดิ
ไปก่อนดินี่ก่อนแล้ว
ไม่กดที่ไม่กดที่
ครับโอเค
อ่ามาเบิร์ดจับของขวัญต่อครับ
โอ้ปอนปอนปอนเจอบิ๊กไป
น้องครับ
ป่าเบิร์ดได้ของน้องก้าวฟ้า
น้องข้าวฟ้า
ปีที่สอง ปีที่สองปีที่สอง ก็ไปเลย
มาน้องก้าวฟ้าครับมา
อะไรอ่ะ ไปดูไปดูกินดิ
อันไหนอันไหน
น้องก้าวฟ้า
อันนั้นอันนี้เหรอ
นี่อะไรมาแล้ว
มองแบบว่าไม่ต้องเกย์นะนะ
อันนี้เหรอ
อันนี้ไม่ต้องเก้ครับไม่ต้องเก้
น่าจะรู้อะไรอยู่ใน
อ๋อ
บอกว่าเป็น
อันนี้น่าจะรู้นะครับว่าเป็นหม้อโอเค
ของขวัญ นี่เป็นแค่แค่กับจืดกับอันนี้
โอเคคิวต่อไปพี่เจมส์ครับ
เอาพี่เย็บจะกดอ่าจับของขวัญนะครับ
พี่เจมส์กดกับ
บิ๊ก
พี่โจ
เออ
ไม่ได้ไม่มันอยู่
โยลาเต้มาหมอติ้ว
ได้ก็พี่โจ แล้วนายบอกก็อยู่แห่งเดียวกัน
แกบอกมาเลยแกตาแกใต้ดิ่งจอกมา
แกได้ยิงจอก
มัน
จ่อจานแล้วนะ
เต็มใจแล้ว แต่จริงจอก
นั่นนั่งรถกันเดียวนี่
เอาหมอไป
เกไหมเกไหมของเต้น
เอาแกแกแกเลยแกเลย
แกเลยบอกแกได้เลยอย่างเงี้ย
แกก่อนแกก่อน
แกเลยแกเลย
เดี๋ยวเดียวแกเลยลูก
เอาไปคือต้อง
มาด้วยกันไปยิงจอกจริงกันนะ
อะไรวะ
ใต้ดิ่งจอกจริงเหรอ เออ
กูเจียนพ่อเนี่ยเนี่ยอย่าได้เล่นจบ
เอาไปเปย์พ่อมานั่งได้ยกเอาได้
แล้วมันตันตายไหม อาไม่ดอกไม้สิเนี่ยเอาเจกันไปนะ
ว้า
อ่า
ว โอเค
เจกันนะครับ
แก้กันแก้กันแก้กัน
เจอกันเจอกัน ได้เจอกันนะครับ
เอาเตือนเดียวเตือนเดียวโอเคพี่โจเป็นคนจับ
โอเคเจอกันโอเค
โอเคเจอกัน
ต่อครับพี่โจเป็นคนจับต่อมาเลยมาเลยครับ
โอเคพี่โจจับต่อ
รอบตัว
หลัง
คิวคิวของพี่โจนะครับ
มุ่นหรือไม่ เอาเลยเอา
อ่าได้บิ๊กได้บิ๊ก
ได้ก็บีบิ๊กตี
อือ
ได้ก็อ๋อ
ไม่ออกครับผม
ได้ของพี่อ้อ
อ๋อไหนไหน
พี่อ้อจะใช่ไหม
เอา
เรา
เลยเอามาเลย
จะเล่นหน้าพี่โจก่อนจะเล่นหน้าพี่โจก่อน
เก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 
ได้ของน้องอ้อนะครับโอ้โหเลยอยู่นะ
โอ้ใหญ่ดู
เออ
ไอ้ด้วยนี่นักจัง
ตุกไปปลื้อเราชุลาเต้ได้ไงเกี้ยว
นัก
โจไปไปเลยไปเลยโจไปเลยไปเลย
วะ เอาเอา
ได้แล้วบ้าน
แกเลย
อ๋อจะไอ
แกเลยแกเลย
เออเอาล็อกยาวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออันแหละมัน
ย่านะ
อะไรนะ
เรา
จะได้เรา
นี่นี่แกแกตรงนี้
ออกหางใช่ไหม
มันจริงอันนี้นะ
นั่งลง
อะไรอ่ะ หางเรา
ก็ต้องตรงได้ไหม
อ๋อพี่อ้อคือออกหางใช่ไหมออกหางหางเรา
นั่งเราเราเรา
หางโลหางโลหางโลอ่าจ่ายจ่าย
มามาอ๋อ
พี่อ้อไปยิ้มกับ
เออยังไงนี่
ถ้าเอาได้ก็ได้ก็บิ๊กคือต้องจ่ายเลยนะ
อ๋อได้ของน้อง
เย้
ยิ้มได้ไกลดอกมัน
แล้วก็ยิ้ม
อ่าต้องยิ้มนะครับ
จริงไหมยิ้ม
แกเลยมาแกมาแกมา โอเคแกะเลยแกะเลย
ไปเลยเราดู
จากคุณ
ก็ตั้งกันนี้เราอ่ะ
จากจากคุณยาไอ้ยิ้มว่าเป็นเพียงยังกูไม่เจ้าอะไรอย่างจากคุณยาอยู่แต่จากคุณยา
โอ้ยได้ยาดม
ต้องให้ต้นจริงต้องให้ต้นนี่
ต้อง
ให้ต้น
อ๋อหงไทยอันนี้อันนี้อันนี้อะไร
ยาบำรุงร่างกาย
คืออะไรอ่ะ
ไปเลย
ยาบำรุงร่างกายอย่าลุ่มเหมือนอย่าลุ่ม
อ๋อยาบำรุงร่างกายกับยาดมโอเค
เอายิ้มจะเป็นคนจับต่อนะครับผม
ยิ้มจับต่อ
นี่เอายิ้มลงทะเบียนก่อนมันจะมุดออกก่อนไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่โดนนี่ปุ๊บ
ยิ้มได้ก็
แต่ก็มีนิน
ได้ของผมเองครับ
แกเลยแกเลยแกเลย
ไหนไหน
นักมันมวยนี่อย่าพูดได้
เอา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 มาที่ก่อน
ตาก่อนอ่ามึงปากก่อน
ไม่มวยกับผมอ่ะ ได้ของผมอ่ะ
ลงเล่ลงเล่
แกเลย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 
จะได้อะไรอ่าโอเค ยิ้มได้ของพี่นิน
เลยนะนิ่มต่อได้ก็ไอ้บิ๊ก
แกะเลยแกะเลย
นี่เราได้ก็
นอนหนูอะไร
นุ่ม
อ๋อนุ่มเล็กตะโกยอะไรนี่ น้ำตาลอ๋อ โอเค
ว่าตั้งไว้เกี่ยมลอย
อ่ามาแล้ว มาแล้ว
ได้กองไก่ได้กองไก่ได้เอ
กูแล้ว
อได้ของพี่ต้นครับ ได้ของพี่ต้น
กล้องกูมันโตอ่ะกู
บ้าก็มาจริงอ่ะ
จริงไม่ต้องเก๊
ไอ้บ้าน
อะไรนะ
เอาเอา
กูแล้ว
แกเลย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 
ได้
ตกเอว
นี่อุตส่าห์ไปร้านแม่เต้ามาเลยนะ
กล้องกูใจใต้ไหนกันโล
เฮ้ย เรื่องมา
รอบนี้มีท่านด้วย
กูละล้านกัน
รอบนี้มีท่านด้วยครับ
นี
อ๋อ่ต่อเตาก็คือ
ไอ้นี่มีตั้งแต่ตัวนะมีตั้งแต่ตัว
ตอบหลบด้านยัง
ต่อเตาก็คือเตานะโอเค
ได้
เอา
เออได้เดี๋ยวก่อนได้เดี๋ยวก่อน
พี่ต้นมุนกับพี่ต้นมุนกับเลือกกี่คนอ่ะสองเจเหลือหกคนแล้วครับ
ก่อนไหนกองบิ๊กใส่แล้ว
เหลือหกคนแล้ว
กองบิ๊กกองบิ๊กกองบิ๊ก
ได้ก็มีบ้าตีลก
ได้บิ๊ก
ตังกูเมื่ออยู่เกแล้ว ตังกู
ได้ก็ปีบิ๊ก
ไปกูได้นั่นแหละ
ได้ก็ปีบิ๊ก
แกเลยแกเลยไปอัน
ผมอยากโล
ตอนไอ้กล้องปีบิ๊กนะครับ
นี้คนได้ใจ
ผมอยากโลเต็มใจเลย
ฟังกันเลยนะ
เต็มใจเลย
กูก่อนขอใต้กูเลย
อะไรวะ
หนามี ตรวจเล่นได้เลยวะ
บิกินี่เหรอ ปีบิ๊กเจน
อะไรวะ
บิกินี่จริงอยู่เลย
ตอนไปเลย
ได้เลย
คือบอก คือบอกไปไว้แล้วลุยวัด
สัญญากับปีนะตอน
ไอ้
ใช่เลยทำไมนะ
ได้บิกินี่เหรอพี่
กูตวน
เฮ้ยบิกินี่
ไอ้กูตวน
ให้กูมีฟ้าปิดได้นะ
อ๋อมีบาร์บีนาย
โอเค
บอไปบายบิกินี่ครับโอเค
เออพี่บิ๊กจะเป็นคนจับต่อนะครับ
ล็อกจริงบีบิ๊กเติน
อ๋อได้
เหลือห้าคนแล้วครับ
อ่ะอ่ะ
ตอนสัญญากับปีนะ
นี่ได้
อย่าบังเก้
เฮ้
วิได้กล้องปีเกตนะครับ
ได้ของพี่เก ต
ได้กันได้กันมาลูก
เกมาเกมา
แกเลยแกเลยแกเลย
ว่ากัดอยู่หน่อยดิ ถึงหน้านู่นนะ
ไม่ต้องชุ่มก็ได้ชุ่มก็ได้มันเดี๋ยวเอา ชุ่มก็ได้เอาชุ่ม
นาเรียไม่เลยผมหนูได้เลยหนูเลยจ้ะ
โอ้ได้โตดโอเคโอเค
โอ้
อ่า
เกียร์กับเกียบโอเค
ได้เกียบ
เอาบอสใช่ไหม
เกียร์กับเกียบ
ได้แล้วพี่เกียบใช่ไหมได้อ่าได้เกียบได้เกียบพี่บาทมุนกับ
เอาไปเลยไปเลย
ก่อนเลยก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ระหว่างว่านกับพี่หลงกล้องนะครับใครจะได้
ตอนนี้เหลืออยู่สองคนเลยนะ <laughs> ได้ของพี่หลวง
เอาบ้านไอ้กล้องพี่หลงกล้องแล้วเดี๋ยวพี่หลงกล้องจะได้กล้องน้องเลย
แต่ก็มีหลวงกองครับ
กล้องกระลุย ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุ
โอเคขอบคุณครับ
ณ
นี่ก้อยเล่นก้อยเล่นอย่าไป
อ๋อพี่เกต <laughs> มีบ้านต้นช่วยได้ไหมนี่พี่เกต
ไอ้เหี้ยเอ้ย มีมีของเต็มกันนั่น
อย่างไรอาจารย์ไหน
มาไปนี่ อะไรวะ
ไอ้ไอ้ทีมงานไหนเขาหนีว่ะ
เออจ่ายจ่ายจ่ายที่มาได้ของดี
ลบไม้วะแต่ว่าลบ
นี่กูมีกองเต้เหมือนกันเก่งมายิบได้
ได้กันจ้าอย่างนี้
อะไร
บ้านแกละมั้ง
เจ้า
พี่เกตผมดี
ดูอย่างยับหลังวันเลย
ไม่ได้แล้วไหมพี่พี่ไหนก่อนพี่เกตบอกว่า พี่เกตก่อน
สวัสดีครับ
เอาไหม เล่นกันเล่นกันเล่นกัน ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พีหน้าเอา
ผมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมครับบ๊ายบาย
โอเคป่ะ